กูไม่โหลดนะแต่โคเดต
โอเคเดี๋ยว
จริงโหลด
ซื้อสายมาเพิ่มแล้วก็ เมื่อวานซื้อแรมมา2อันโอเค
กู แรมจากไหน
ไหน อัปเกรดแรม
เครื่องไหนรีบเอาเครื่องนั้นก่อนเดินแหละ
นี่เครื่องนี้โอเค
คลีน
โอ้แค่เป่าฝุ่น
แล้วก็
เอ้ย
วะเปิด
<laughs> ลืม
ทั้งฝาอย่างเงี้ยเหรอวะก็ได้นะ คลีนข้างนอกพออย่างเงี้ย
ในโลกความจริงคือเอามือง้างพร้อมจะเป่าละแต่ว่าลืมเปิด เคส
มันมีอัปเกรดเป็น blower ไหมไอ้เหี้ยกูเห็นเอาสเปรย์เป่าแล้วโคตรขัดใจเลย
<laughs> ช้าชิบหายสเปรย์เป่า
เออ
สเปรย์คุมเรื่องนี้แรงดันได้ดีกว่า แม้ blower ลมมันแรงไป อุบิเหตุอะไรใบพัดหัก
โอเค สวยครับ
พัดลมข้างหน้าเป่ายัง เออนั่นแหละ
เป่าแล้วมันเขียวละ
ไม่เกี่ยวแล้วมันก็คลีนหมดแล้ว
โอเคเดี๋ยว ของโวแกน ของคนนี้ มันอยากได้สายไฟสีดำจัดไป
เกาะขาวออก
ดึงออกให้หมด
ดึงการ์ดไปขาย
นู่นนู่นนู่นเส้นขาวข้างบนนั่น
เหมือนปลดระเบิด โอเค
แล้วก็คลีนข้างใน่
นี เฮ้ยต้องอันนี้ละคิดว่าต้องเปิดด้านหลังละเพราะไม่ชัวร์จริงๆ
ไม่มี
เผื่อมันหลงเหลือสักสายไงพี่ นี่ไง
มีแต่สาย ฮาร์ดดิสก์
เคเบิลสีดำ
พลาสติกแบ็ค
ถอดขาวใส่ขาวกลับเนี่ย
นี่ ปึ๊บ เป็นสีดำที่ดูไม่ดำเลย
ดำแล้วเหรอวะเนี่ย
มันเทามากเลย
หรือว่าไอ้สายนั้นมัน fix วะ
แบ็คแล้ว
paint black เลย
ตึ๊กเออแบ็กก็แบ็กวะ
ลม
มันก็ดูดำแล้วนะ
ดีที่มีไฮไลท์นะถ้ากูต่อเองนี่กูน่าจะตายอ่ะ
ลมหลัง ลมหลังยังไม่ได้ต่อ
นี่
ถ้าต่อเองนี่มึงถ้าไม่รู้ว่าอะไรไปไหนเลยนี่คือต้องนั่งอ่าน
กูนั่งเออเลยไม่ได้นั่งอ่านเลย
กูเออไงกูถึงยกไปร้านมันต่อให้ไงฮะ
เฮ้ยไม่ได้ยากขนาดนั้นเพื่อนแค่นายเปิดใจ
บอร์ด บนบอร์ดมันมีบอกอยู่ว่าอะไรเสียบตรงไหน
MSI ยี่ห้อสุดโปรดของมิกิ
เนี่ยพูดเรานึกถึงรอบหนึ่งเคยไปร้านขายอุปกรณ์คอมถามรายละเอียดของมาอย่างเยอะถามการ์ดจอรุ่นนี้เป็นไงเป็นบอร์ดรุ่นนี้
นี่
CPU นี้เป็นไง
ไม่ซื้อ
สุดท้าย เราออกร้าน
ไม่ซื้อ
ซื้อ ซื้อสาย HDMI
What the fuck
<laughs>
อันนี้เอาอันนี้กัน
ถามสเปคตั้งนานสุดท้ายซื้อสาย HDMI
โอ้โห
โอ้โหฝุ่นโอ้โหฝุ่น โอ้โห
เอาไปเล่นที่ไหนมาวะเนี่ย
ใส่แมสก่อนใส่แมสก่อนแล้วก็เป่าอัดตุ้ม
มันไม่ได้สั่งมัน
มึงเอา มึงเอาไป
เดี๋ยวนะมันไม่ได้สั่งให้กูเป่าฝุ่นใช่ไหมเดี๋ยวก่อน
มึงไปขุดฟอสซิลมาจากไหนวะ
ของ โบรดเกม อ่ะนี่ชื่อโบรด
เฮ้ยมึงเป่าให้มันเถอะนะกู เห็นแล้วไม่ไหววะ
เอาให้เถอะ
แต่ตีนสาย
ไอ้เหี้ย ไม่มันเขียนว่า
มึงไม่ได้ขอให้เป่ากูก็จะเป่าให้
คูหมี
บิดปะ
มันเขียนว่า a bit rusty inside
อะบิดปะ
ปิดของมึงนี่
อะบิดนิดหน่อยเองนะเนี่ย นิดหน่อยโพร่ง
ฟอสซิลชัดๆไอ้เหี้ย
มึงเอาไป
เขาไปขุดมาหมดเลย
ตั้งกลางสนามแรลลี่มาเหรอ
ไอ้เชี่ยอินเทล
แล้ว
อัปเกรดแรมไป 16 กิกก็คือเอาเสียบสักอันหนึ่ง
เออ
เอดาต้าสี่
ตอนนี้มันเป็นเท่าไหร่
ตอนนี้เป็น8อยู่ถ้าจำไม่ผิดนี่ไง8
โอเค บัตรเท่าไหร่
เอาที่บัตรมันเท่า
2,400
อ่า
สี่
ก็หา2,400 มา
นี่ซื้อเตรียมไว้แล้วครับ
โอเคครับ
1,600ใส่ก็ได้นะไม่ได้ว่า
ไอหัวควาย
<laughs> อะไร
มึงดูสล็อต
โอ้โอ
อะไรอะไรสล็อตสล็อตสล็อต
ดี
สล็อตสล็อตมึงใส่12อีกแล้ว13โว้ย
ๆมึง คือถ้ามึงเสียบอย่างนั้นอ่ะมันรันได้เว้ย
เออ
อ่ะ
แต่แรมอีกตัวมึงจะไม่ทำงาน
อ๋อ
เข้าใจปะ
ใช่
เออปึ๊ก
มันจะโดนดึง
มันแล้วแต่บอร์ดมันจะมาอย่างนั้น
โอเค
ส่วนมากเป็น dual channel จะเป็นอย่างนั้นแหละ จะกลายเป็นวิ่ง run single channel แทน
เดี๋ยวต้องมุดไปดูแรมกูแบบ
หลอน
ไปชิว
มึงไปดูแรมเครื่องตัวเองเลยมึงเสียบถูกไหม
ถ้าใส่สี่แถวก็ไม่ได้ซีอะไรมาก
ถ้าสี่แถวยังไงก็รันอยู่แล้ว
ปิดฝาเคสส่ง
มันปิดอะส่งไปอย่างนี้เลย Airflow Airflow
Airflow เก็บ วันนี้ไม่ยาก งานง่ายๆพอมีคนคุมงาน
ต้นน็อตเหลือ
<laughs> หลอนเลยนะมึงรถเหลือเนี่ยเป่าฝุ่นออก นี่โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวกัน
ไม่เท่าเครื่องที่แล้วอ่ะ กูว่าไอ้เครื่องก่อนอันนี้กูว่ามันเยินกว่า
มันเป็นสีขาวไอ้เครื่องนี้มันมีสีขาวเลยดูสะอาดนิด
หรือ เพราะว่าไอ้เครื่องนั้นมันดำหมดวะ
มันดำหมด เป่าเป่าเป่า โอเค ขอบคุณที่มีระบบนี้นะครับ ต่อไปก็ ใส่แรม นี่ ปึ๊กนี่
ล็อกแล้วยัง
ล็อกแล้วมันอัตโนมัติพี่
มันล็อกเลย โอ้ย
ใส่ปุ๊บมันจะล็อกเองเคยแกะแรมมาเช็คอยู่
กดไม่สุดมันก็ไม่ล็อกนะมือ
จ้ะ ปึ๊ก
โอ้ยเกมหานี่มันไม่น่าละเอียดอะไรขนาดนั้นหรอกพี่
มันต้อง VR อะไรอย่างนั้นอะ
ไม่มันต้อง
บอกไอ้ต้นเฉย
ไอ้มันต้อง
โอ้โห
อา
เพิ่ม
VR นี่แม่ง
โอ้โห
GA 5
ไมาจริงๆต้องบอกไอ้ต้นว่าอย่าลืมเอาไอ้ยางลบขัดแรมนะ
ๆมัน best of best of e best of two เลย ยังลบครอบจักรวาลที่ครับ
เออ
เฮ้ยเคยทำนะเว้ย
ไอ้แรมเก่าอะยางลบขัดแม่งเลยเฮีย
เครื่องปริ้นเนี่ยหัวเลอะก็ใช้ไอ้หมึกไอ้ตลับหมึกเลอะก็ใช้นี่เหมือนกัน กูไม่ลืมเลยนะ
แล้ว ไม่รู้กูออกมาล้างจาน
เหลือเปล่าครับเหลือเปล่า
<laughs> น็อตเหลือ เก็บตังค์แป๊บ The RAM upgrade went well. They didn't try to fob me with second hand part. อ๋อ <laughs> มีการบอกว่า อะไรนะถึงว่ากูจะลักไก่ไม่กูไม่ทำอย่างนั้น นี่
มันหักไปดาวหนึ่งนี่อะไรวะ
นั่นดิ พนักงานกดตีน ปึ๊ก The RAM upgrade went well. They clean up really nice. ครับผม อันนี้น่าจะไม่ยาก แค่ สแกนไวรัส ค่าจ้าง100เหรียญ
สแกนไวรัสค่าจ้าง100 เหรียญว่ะ
นี้เราไม่บอกต้น
อันนี้คอมเปิดไม่ติด เกิดอะไรขึ้นช่วยดูหน่อยมันบอกว่าพัดลมยังโอเคอยู่เพราะพัดลมยังหมุนแต่ ไบออสไม่ขึ้น ช่วยดูหน่อยได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นโอเคเดี๋ยวดูให้
รับให้หมดจบ
น่าจะครบ
กดรับงานมาก่อนเดี๋ยวเขามาเช็ค
อ๋อต้องดูก่อนแล้วค่อยสั่งอะไรโอเค โอเคเดี๋ยววันต่อไป โอ้โหเมลเยอะอ๋อมันอยู่เสาร์อาทิตย์ด้วยโอเค โอเคเอาสแกน
อ๋อไอ้เหี้ยตังค์ดีขนาดนี้เสือกอยู่เสาร์อาทิตย์อีกแม่คนเรา
มันดีไงก็เอาเวลาไปพักบ้าง
ครับไม่ต้องชี้ไม่ต้องแกะ
เออว่ะ
โอ้ได้หยุดเสาร์อาทิตย์ด้วยว่ะโอ้
โอ้โหดีจังวะ
กูกด
เอาแฟลชไดรฟ์เสียบ
สแกนไวรัสโอ้กูเปิดมาปุ๊บกูพร้อมขันน็อตเลย
เอาสายเสียบ มือนี่
ชินไงชินมือชินมือชินมือ
มือไวไวมาถึงนี่จะแกะฝาละ
ขอแกะไว้ก่อนไง
เพื่อ แกะไว้ท่าเฉย
สแกนเสร็จต้องนี้ด้วยนะต้องลบด้วยนะไม่งั้นลูกค้าบ่นมีซอฟต์แวร์แปลกๆเข้ามา นี่เจอจริงนะไม่เจอในอีเมลไอ้ complain ไปละ
อืม
โอเคแล้วกูก็ต้อง restart จ่าย 1,500 เพื่อมีโต๊ะเพิ่มมาหนึ่งตัวแต่เดี๋ยวก่อนยังไม่จำเป็นขนาดนั้น
เก็บสัก3,000ก่อนนะค่อยเปิดโต๊ะ
เก็บไว้ซื้ออะไรมันก็ได้
มาสแกนครับ
โต๊ะ
วัด อย่างรับเหลือป่ะ สแกนเสร็จปุ๊บ ก็ลบ
กูว่าถ้าเปิดเข้าไดร์ไปนี่กูว่าน่าจะมีหนังโป๊อะเนี่ย ไม่ครบใช่ไหมให้มาสแกนไวรัส เราแบบหน้าจอโล่งๆแต่เสือกมีไวรัส แปลก
Shutdown เดี๋ยวก่อนนะของใครวะของ Blake Patterberg Blake Patterberg อยากได้อะไรเพิ่มไหมครับ ไม่มีว่ะ
ให้มาวิเคราะห์เครื่องเฉย
แค่ไม่ขอเฉยโอเค ก็ลำๆไป100เหรียญ
โอ้โหดีจังวะ ลาออกแม่ง
ทำอย่างนี้นะ
น็อตช่างคอมเงี้ย
อืม
เอ็นคอมพิวเตอร์เงี้ย
โอ้โหไอสัตว์เอ็นเอ็นคอมพิวเตอร์เลยเหรอ
มา
เปิดฝา
ต้องเอ็นใหญ่ด้วยนะ
รถไฟ
เอ็นคอมพิวเตอร์
ฝาก่อนแล้วก็ต่อ
ๆน็อตทั้ง น็อตน็อตทั้งน็อตทั้งชุย
ไหนเรามาดูสิ
ช่างชุย
ต่อสายก่อนลองเปิดว่ามันไม่ติดไหมอะไรยังไง
นี่
อะไรจะปิดเคสก่อนจะปิดเคสก่อน test คอมอีกแล้วเหรอ
พัดลมไม่ได้ต่อ
พัดลมไม่ได้ต่อก็บอก
พัดลมไม่ได้ต่อ
มันต้องแบบ N M คอมพิวเตอร์ตัวจริงเรื่องปิ้งย่างอะไรเงี้ย
ไม่ติด
แล้วพัดลมโบไปอันหนึ่ง
เดี๋ยวนะ
อ่ะงั้นเปิดฝาเคสข้างหลังด้วยนะ
ไอ้ก็รีบปิดฝาเคสจัง
อันนี้ฝาหลัง
กำลัง
ไอ้ฝาอีกฝั่ง
แกะ
นี่ ไม่มีละ
โอเคงั้นก็เสียบสายลอง test ดูเปิดดู
เดี๋ยวนะ เลวชีส มันไม่ได้ขอเลยเพิ่มโอเค
หาอาการเสียไง
ไม่ผมแค่ต้องอ่านอีกรอบไงว่ามันอยากได้สายอะไรใหม่หรือเปล่าเนี่ย
มึงอย่าเพิ่งปิดมันเดี๋ยวเธอจะได้แกะอะไรอีก
เนี่ยเป็นคนใจร้อนนะคนเราอะ
มือไวไงเพื่อน
ซ่อม เขาบอกให้หาอาการเสียแล้วซ่อมแม่งรีบปิดเคส
เออ อืม หิวตังค์อ่ะเออ
ที่มันแบบแค่สแกนไวรัสแม่งเปิดมามันจะแกะเคสก่อนแล้วไอ้เหี้ย
<laughs> เอ้าอะไรเนี่ย no CPU file อ๋อ
ไอ้
<laughs>
<laughs>
ไงมึงไม่ติด CPU วะ
มึงประกอบคอมยังไงเนี่ย
มึงไม่ดิมันก็ใช้มาสักพักใหญ่แล้วมึงใช้มาได้ไงเนี่ย
เออ
ไม่ติด CPU
ไม่ มันบอกว่ามันเปิดหน้าไบออดไม่ได้ โอเค
อ๋อ
ไว้แกะทิ้ง
เก็บสิ่งออก
โอ CPU
no CPU file
เอ้ยหรือมันลืม
กูดูดิ พัง
โบะ
ฟัง
อืม
เออ
ต้นสั่งอะไรแล้วช่วงนี้แล้วล่ะ 500X
แบบ เดี๋ยวนะ อะไรนะ เดี๋ยวก่อน
1500X CPU มันมีงบ
Ryzen 5
มันมีงบให้เท่าไหร่
มีงบ เท่าไหร่ไปดูงบก่อนดิหรือว่าไม่ได้ให้มาวะ
เออ
นี่
190
190
ร้อยเก้า
190พอดีพอดีเลย
อืมนั่นแหละ
นี่
เฮ้ย เอ้ามึงก็รู้นี่
เพิ่งเห็น
เออ
โอเค เก็บงาน นี่5 ดาว เป็นไง
มีไก่ย่างเลยสัส
<laughs>
<laughs>
อันนี้เอาไว้นี่ก่อน เอาเครื่องนี้ล่าไว้นี่ก่อน มาดูงานต่อไป อัปเกรดแรมไป8 กิก อันนี้งานด่วนรับ
ก็ไม่ดูเครื่องก่อนเหรอ
เออ
ต้องใช้แรม8 แรมสายสีดำ
ดูด้วยว่าแรมเป็นตัวไหน
ชอน
ชอนไททัน2133ไม่เกิน
อ๋อ แค่เสียบไปอีกอันหนึ่งก็ได้อยู่อะ
ก็จบ
แต่เดี๋ยวอย่าเพิ่งซื้ออย่าเพิ่งซื้ออย่าเพิ่งซื้อพี่
ก็กด
เมื่อกี้เหมือนมาซื้อเหมือนเสียค่าส่งไปหนึ่ง <laughs> สองต่อแล้วรอบนี้ อัปเกรด อัพกราฟิกการ์ด
budget 500เลยนะ
ซอซัมต้องการเปลี่ยนสายด้วย โอเค มาเจตั้ง500
ดูสเปคเดิมก่อนนะ
970 XL ขอที่มันดีดีกว่านี้
ดีกว่านี้โอ้ budget 500โอ้ได้ได้ได้
อันนี้อัปเกรด CPU budget 400 โอเค ขอเหมือนกัน
A bit slow to
ขอ Abyssalo i5
slow through
โอเค
อ๋อ Gen 6ไอ้เหี้ย slow จริงอะ
โอเค เดี๋ยวซื้อแรมสี Ford Dark Red
มึงรับมึงยังไม่ได้คือมัน requirement 3ดาว
อันนี้นี่
อ่า
ชอนไททัน4กิก 2133
ไม่ก็มึงสั่งพรุ่งนี้ก็ได้ไหม
ชอนไททัน
เออนั่นแหละมาแล้วคือแล้วอันกลางอะ
แล้วก็การ์ดจ การ์ดจอ budget 500สูงกว่าอันปัจจุบัน
มันขอสีสายไฟด้วยนี่
ใช่ใช่เห็นละ budget 500แพงสุดก็ ตอนนี้350คุยกันแวบละ
ฟิลเตอร์ราคาเอาไม่ได้เหรอซอสซอสใบราคา
ซอฟ ปลายข้างหลังอ่ะ
เออ
ไว้ ดี
375แพงสุด980
เออให้มันไปเถอะ
980ไม่มี TI นะ ไม่มี โอเค
ไม่มี
ก็ตามนี้แล้วกันปึ๊ก แล้วก็อีกคนสุดท้าย CPU ขอแรงกว่า i5 060 660
เดี๋ยวว่าไม่เขียนตรงไหนวะ
นี่ไง เนี่ย
อ๋อโอเคโอเค
มันบอกขออันแรงกว่านี้
โอเค
โอ้โห
ซ็อกเก็ต ซ็อกเก็ต
ซ็อกเก็ตอันนี้
ขายเลขนั่นแหละ
Skylake
อ่า
สองโอ้ เหลือเฟือกอะ อันนี้อันที่มันใช้อยู่ ก็
ไอห้าใช่ไหม
ใช่ใช่
เออ
15 65 วัตต์เอา670ยัดไป
ใช่ใช่ใช่
นี่ใช่ไหม
อ่าอ่าอ่าตัว
มันกินไฟเท่ากัน
เอาตัว240อะ
โอเค
พออยู่มั้ง อืม
ตามนี้ เสียค่าส่งไป2ต่อ
จริงๆถ้ามันแรงกว่านั้น <laughs> เอารหัสเคให้มัน
เดี๋ยวแต่เดี๋ยวต้องมาโอคอก เคต้องปรับขึ้น
โอเค
อืม
เดี๋ยวรออะไรมาพรุ่งนี้
เออเนี่ยวันหนึ่งทำงานแค่เนี้ยเองแค่ เออ
งาน
แต่กูว่าวันหนึ่งมึงน่าจะซ่อมคอมไม่น่าเร็วขนาดนี้
งานง่ายเลยแหละ
เออ
เร็ว
โอเค
เฮ้ยมันไม่ได้ยากขนาดนั้น
Ryzen quad core 50 1,500มาถึงเวลากูละ
มันไม่ได้นานขนาดนั้นยก
อุปกรณ์อุปกรณ์ครบกู3 ชั่วโมงก็ได้แล้วตัวหนึ่ง
มันไม่ได้นานขนาดนั้นยกเว้นเปลี่ยนเมนบอร์ดเป็นเมนบอร์ด
ปึ๊ก
เออถูก
นาน
เอ้ยลืมล็อก
เออเรียบร้อยคักเช็ค
แง่
อย่าง
อืม
cooling
เฮ้ยต้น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 
เฮ้ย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 ลืม
เปลี่ยนเปลี่ยนหรือยัง
ฮะ
อะไรมึงลืมปิดฝาเหรอ
เออ
เปลี่ยน CPU ยัง
เปลี่ยนแล้วนี่ไง
ไปแล้วไปแล้ว
เออ
มันลืมติดเทอร์โมเพจ
ลูกค้านั่นแม่ง
เออทำตัวเป็นไอ้ทีมไปได้
เสียบสาย
เดี๋ยวโดนเมลแบบเดิมกลับมาอีก
สาย
เออ
โอเค
โอเค
บูทดู
มันไม่ต้องขันจริงๆเหรอ
เมื่อกี้ก็เป็นแบบกดลงไปแล้วล็อก
CPU
มันกดแล้วล็อกไปเลยมันไม่มีนี่แหละ
อ๋อโอเคโอเคไปไปเปิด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 
นี่
แท็บ
แท็บ นี่
แต่ฟี่
โอ้ Nothing wrong ว่ะ ไม่ลืมนะครับ
คนเราเนี่ย ต้องใช้ WD สีม่วงเลยเหรอวะในการใช้คอมบ้านธรรมดา
<laughs>
โอเค
ไม่มี ศพ
นี่5ดาว โอ้โห อันนี้ โอเค
งานด่วนทำเคส
งานด่วน เปลี่ยนสายไฟสีดำด้วย
งานด่วนไม่รับครับ
ของเฟียเกล็ก เฟียเกล็ก โอเค โอ้โห ไม่ได้บอกแล้ว
งานด่วนไม่รับครับเอ
ไม่ได้บอกด้วยว่าจะมีฝุ่น โอเค โอเค ออก
งานสบายรายได้ดี
คิดถึงตอนเป่าฝุ่นคอมที่301จังเลย ข้างนอกเนี่ยเดินออกไปไม่ได้เลยเฮีย
ทำไม ทำไมวะ
คอมใครคอมใครไม่รู้บ้างไอ้เฮียมันเอาโบว์อัดกันตุ้มเงี้ยฝุ่นแม่งพุ่งทะลุเข้ามาในห้องกูแบบเฮียโคตรน่ากลัว
โอเค ในหมดละ
มึงวางทิ้งไว้นานแค่ไหนวะเนี่ยเผาไม่ฝุ่นครับ
มันอยากได้สายสีเทา
มึง
มันกูต้อง
เคยดูหนังเรื่องไอ้นั้นปะไอ้หนังเรื่อง
เอา
เชื่อแล้วว่ามัมมี่อ่ะ
ใหม่
อืม
ที่มันเป็นปีศาจทรายเป็นพายุทรายเป็นหน้าคนอะ
เออเออเออ
เออนั่นแหละ อารมณ์มาตอนนั้นเลยแบบเฮีย
ไอ้เหี้ย
มายังไงวะ
เถื่อนชิบหาย
เออ
เอาสายออกให้หมด
อันนี้ไม่ทำอะไรเปลี่ยนสาย
มันให้เปลี่ยนสายด้วย
อ๋อ เฮ้ยออกหมดแล้วเหรอยัง อืม
นี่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 
อืม
นี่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 
เหลืออะไรอีก
เดี๋ยวต้องเปลี่ยนแรมให้มันด้วย นี่ R Memory ปึ๊ก ชึบ แล้วก็ใช้ สายสีดำ ปึ๊ก
สุดยอดไปเลยต้น
ทำไมล่ะครับ
อืม ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
service ลูกค้าหน่อย ปึ๊ก ปึ๊ก นี่
เฮ้เฮ้
รู้สึกเสียค่าสายไฟเยอะกว่าเสียค่าอะไรอีก
เรื่องปกติ
ชึบ เสียบเข้าไป
เอ็ดเคต่อเก่งเราก็เป็นช่างคอมมืออาชีพ
มันมีไฮไลท์เหอะ
โอ้ยสัส
ถ้าไม่มีหมวดตัวช่วยเรื่องไฮไลท์แอลไอ้ต้นตาย
ไม่มีไฮไลท์ตายแล้ว โอเค โอเค
เกมนี้มันเกมมันจะยากเกินไปอะดิ
ต้นจะถึงกับว่าให้
กูจะแบบว่า กูไม่น่าซื้อเกมหานี่มาเลย เล่นยากชิบหาย
เฮ้ยมึงเสียบสายครบแล้วเหรอ
SSD เรียบร้อยละ
มันฮาร์ดดิสก์
ฮาร์ดดิสก์เรียบร้อยละ SSD ก็เรียบร้อย
อ่ะหมุน หมุนหมุนหมุน
อุ้ย
มึงก็บอกว่าเรียบร้อยได้ไงมึงเห็นแค่ด้านหลัง
เออ ไฟพัดลม
พัดลมเรียบร้อยนี่นี่
ข้างหน้า
ซิงค์อ่ะ
นี่นี่นี่เห็นไหมเดี๋ยวเนี่ยให้ดูเลยเนี่ยเห็นไหม
อ่าข้างหน้าพัดลมข้างหน้า
นี่นี่นี่ ข้างหน้า นี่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  ดูดูดูนี่นี่นี่เห็นไหม
แล้วแล้วพัดลมเสียบตรงไหนพัดลมด้านหน้า
นี่นี่นี่เห็นไหมนี่นี่เห็นไหม
อ่า
อ่า อ่าโอเคโอเคโอเค
โอเค
โอเคโอเค
ต่อต่อต่อ
แหม
ครับครับครับพี่ครับพี่ครับครับครับ
สุดยอดสุดยอด
ปึ๊กนี่
สุดยอดไปเลย
ดับไหมครับ
เก่งจังเลยน้องต้น
โอ้นี่ครับโอ้โห เรียบร้อยครับปิด PC Part
ปิดฝาเคสทั้งสองข้าง ปิดข้างเดียวส่ง
<laughs> ปิดข้างหน้าเลย
ขาด่า
<laughs> เดี๋ยวลูกค้าส่งเมลกลับมาด่า ฝาเคสกูหายไปไหน
หายไปข้างเดียวด้วยมือ
ร้านเฮียนี้
หายไป
ขโมยฝาเคสผมไปครับ
ขโมยฝาเคส
เคสหายไปข้างเดียว
บอกให้คะแนน2ดาว ร้านแม่งขโมยฝาเคสครับแต่เพิ่มให้อีก1ดาวเพราะมันซ่อมคอมให้
เรียบร้อยนี่5 ดาว
ลูกค้ามึงก็มีอารมณ์ขันเหมือนกันนี่หว่าอะไรเงี้ย
<laughs>
อีกนิดนึงต้นเก็บ EXP ไว้
แล้วก็ อัปเดตกราฟิกการ์ด นี่โอเค โอ้เครื่องคนนี้สะอาดนะเนี่ยดีแต่ทำไมมันทุกคนใช้เคสนี้หมดเลยวะ
ซ่อมหนะครับพอดีคอมตกน้ำเนี่ย
แป๊บแป๊บแป๊บ ชึบ ไป ยี่ของกาก
อืม อืม
โอ้เกือบกดเกือบหยิบผิดแล้ว
อืม
เกือบหยิบผิดแล้ว โอเค เรียบร้อยครับโอ้โห
โอ้โห คอมแม่งยังมี VGA อะ
แบบนะ
อ๋อ
โอ้โห
ดิสติก
ก็ มีช่องต่อ VGA
light gray cable ด้วย
การ์ดจอเก่าการ์ดจอเก่าดิอย่างนั้นน่ะ
เออ
แล้วกู
ก็หลายปีอยู่
แล้วก็ต้องนี่ใหม่นะ หานี่บ่เฮ้ย เมื่อคุณลูกค้าเขาต้องการ สายไฟ ผมก็ต้องจัดให้ บริการระดับประทับใจ
บริการทุกระดับประทับใจ
นี้สายเอ้ยนี่
เออ
เออ
เฮ้ยเขาบอกสายอะไรสายขาวไม่ใช่เหรอ
สีเทา
เส้นเดียวเหรอ
ทุกเส้น
เออ
แล้ว
ไล่ครบยัง
อาจารย์นี้อ่ะ นี่เห็นไหม light นี่ light gray เห็นไหมปึ๊บ
อ่า
ตึ๊บดำ
เออทำไง
อ่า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 โอเคโอเค
อ๋อถือว่า ไม่มีใช่ไหมครับพี่
เออ
เออก็ตามนั้นแหละ
อ่ะ
ไหนว่าลมส่วนมากมันก็ถอดไม่ได้อยู่แล้วสีมันก็อย่างนั้นแหละ
อ่ะเสียบ
อืม
ปึ๊บโอเค เปิดเครื่อง ระหว่างนี้ก็ นี่
จริงๆปัญหาแรกของคนที่ประกอบคอมใหม่อะแบบยกคอมซิงๆมาจากร้านเลยแล้วต้องมาต่อสายไฟเองปัญหาแรกคือทำไมจอหนูไม่ออกอะพี่
<laughs>
เสียงที่
เออ
เรียบร้อย5ดาวครับผม
ตัวรับงานใหม่เลยละกัน
ยังเหลืออีกอันหนึ่ง นี่อัปเกรด CPU
เออ เฮ้ย
เออไม่เคลอะ
อืมสาตาดีจัง
โอเคเอานี้ออก ซิงออก <coughs> ลาก่อน
โอ้
เว็บ CPU อันที่นี้
เซเว่น
ปึ๊ก
ปิดซ็อกเก็ตก่อน
<laughs> กูนี่รีบหาไทมอลแล้ว
เออ
อ่ะ
เทมอลเพจแล้วเมื่อกี้
คนเราอะรีบอะ
มึงจะไม่ปิดซ็อกเก็ตแล้วจะใส่ thermal paste เลยเหรอ
เรียบร้อยขาหัก
ปึ๊ก สายไฟ มันขอไหมวะ
เออจริ งจริงๆมันก็ไม่มีใครเหนือมนุษย์อะนะ
เร็วนา
ถึงขั้นถึงขั้นติดถึงขั้นติดในสภาพนี้ได้นะถ้ามึงไม่นอนเคสก่อนนะ
ไม่ขอ <laughs> ปึ๊ก
ช่างกระทะเคยทำอยู่นะใส่ตรงๆเนี่ย
โอ้โหพี่แรงกด มันจะไม่เต็มแผ่นเอาอะดิ
มาแล้วโอ้โหมันไปเที่ยวเชียงใหม่มาเนี่ย
อืม ยี่เปง
<laughs>
ลูกแถวนี้ดีกว่าซา
ลูกแถวแถวบ้านกูเลยด้วย นี่ดูดิ โอเค
อีเป็น
มาดูดิโคมกระดาษด้วย
ใช่เลย
ใช่เลย อืม เป็นที่สาปแช่งของเครื่องบิน
วัดลงโมลีเปล่าวะนะ เดี๋ยวสะเก็ต
ขออีก
ดอยสะเก็ดอืมน่าจะดอยสะเก็ด
ปึ๊กโอเคขอบคุณครับ ไป
อืม
super fast แจ๋ว โอเคใน โอเคงานอื่นได้ละเพราะว่า อันนี้ถึงละ
สามดาวงานสามดาวงานยากแล้วเอาสาลีมาก่อนงานนี่ยาก
โอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันในคราวหน้า
ทำ
มึงซื้อโต๊ะตัวละ40,000หรือยังต้น
accept ยัง เออนี่ข้างหลังยังไม่ได้ซื้อเลย
โต๊ะแบบโต๊ะเหี้ยอะไรวะ1,500เลดอน
เออ
โต๊ะ ยิ่งกว่าโต๊ะอีเกียอีกอะ
โอเคนี่เอาพอแค่นี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวค่อยไป ลุยต่อในวันอื่น